Guten Abend นะคะ หรือว่า Guten Tag in Deutschland นะ ข้างบ้านก็กำลังทำงานเนาะ ของยายแก้วก็ทำเสร็จแล้วนี่ ยายแก้วทำทั้งวันเลยวันนี้ เหลือข้างนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ก็ปลูกดอกไม้รอนี่ วันนี้ปลูกอันนี้นะคะ แต่นี้พรุ่งนี้ต้องพรวนดิน เอาดินขึ้นตากแดดเนาะ ฝั่งนี้ยายแก้วทำเสร็จแล้วนะคะ พร้อมรอวันเวลาที่จะให้ดินมันไม่เย็นนะ เช้าๆก็ยังมีน้ำแข็งอยู่เนาะ ยังมีฟรอสอยู่ ยายแก้วก็จะมีกระเทียมป่านะคะ เจ้ากระเทียมป่า ฮัลโหลกระเทียมป่า อันนี้คือกุ้ยช่ายนะ อันนี้คือต้นหอมนะคะ วันนี้ยายแก้วก็ทำ นะคะ ทำงานทั้งวัน วันนี้มีแดดทั้งวันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ที่ว่างนะคะ ถึงจะแม้2 ต่อ2 วา 2 วา 3 วา มันก็เป็นที่ที่มีคุณค่าและมีประโยชน์เนาะ มีประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ในสวนนี้ มีประโยชน์มากๆนะ นี่มาดูป้าป๋า นี่ดินที่ซื้อมาใหม่ Was machst du ป้าป๋า Was machst du ดูดูดูดีดีดี อันนี้คือส่วนหลังบ้านนะ ส่วนหลังบ้านก็จะต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ อันนี้คือเก้าอี้ของคนเช่าบ้านเนาะ คนเช่าบ้านเขาไม่เอาแล้วเขาจะมาวางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวยายแก้วก็จะเอาไปวางไว้ให้วางไปที่ปลูกดอกไม้ Ich glaube alles Papa machen in bisschen hier in
Was?
machen vom Blumenstehen. Ein, zwei, drei Blumen
Wo?
in here.
Ich nicht verstehe so.
Here. From here นะ
Hä?
Here.
Was? Bank oder was?
Bank möchte stehen und
Ach so.
Blumen stehen
Ja, okay.
unter Bank,
Wunder.
unter Bank.
Das ist Detlefs Bank. <laughs>
<laughs> Ja, ich glaube, Titel nicht mehr นะ
Nee.
นะคะ มันเป็นของเจ้า มันเป็นของคนเช่าบ้านป้าป๋าบอกว่าต้องขอก่อนเนาะ แต่ยายแก้วไม่ขอหรอก เนี่ย hier Papa stehen hier machen Blumen hier ขวด In here Blumen here <laughs> Bank in here Bank die Bank stand in here
Ja, ja.
Die Bank oder
Was?
Die Bank oder
Die Bank.
Die Bank stay here นะ
Ne?
Die Bank เป็นคำนามของผู้หญิงนะคะ
Die Bank ist Frau.
Die Bank เผา Die Bank เป็นคำนามของผู้หญิงของเก้าอี้ยาวนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายนะ นี่จะบอกให้รู้ ใช้คำผิด ใช้คำพูดผิด ผิดตลอดนะคะ ภาษาเยอรมันดิ้นได้ตลอดเนาะ ไม่รู้จะดิ้นไปไหนเนาะ นี่นะคะคือสวนของยายแก้วยามเย็นนะคะ ยามเย็น ฮัลโหลป๊าป๊า
Hallo?
<laughs> อันนี้คือเจ้านายนะคะบิ๊กเชฟ เจ้านายของยายแก้วนะ ใจดีมากๆ นี่แหละค่ะ อันนี้คือชีวิตประจำวันเนาะ หมดหน้าหนาว เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิก็จะมาปลูกดอกไม้ ที่ตามสวนนะคะ นี่ป้าป๋าทำแปลงผักนะ ป้าป๋าทำแปลงผัก international นะเฮียเซน international international <sighs> มีความสุขจังเลย มีความสุขจังเลย ได้เดินตามตูดป้าป้าตาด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 ี อุ้ย นะคะ พี่น้องจ๋า
Oh,
โอ้
das ist ja von Kagel.
ย่า
Ja, Sommerlaube hier hatte sie. Oh mein Gott.
<laughs> ความผิดอยู่ที่ฉันหมดเลยนี่นะคะ จะอยู่ในสถานะไหน นี่ยายแก้วก็มีสวนบอนไซที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมันนะ นี่ อุ้ย จะว่าใหญ่ที่สุดไม่ได้หรอกในเยอรมัน ไม่ใช่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้นะคะ สวนบอนไซ สวนบอนไซนะคะสวนของยายแก้วทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ก็อยู่แค่ตายค่ะพี่น้องจ๋า อยู่แค่มีชีวิต อยู่แค่มีชีวิต หลังจากเสียชีวิตแล้วก็ไม่รู้จะเป็นของใคร บนท้องฟ้าก็มีเครื่องบิน มองเห็นไหมจ๊ะ นะ นี่ มีหมาไอ้เคซี่มาแล้ว อ้าว ได้ยินเสียงห้องห้องแต่หายไปแล้วนะคะ นะ ยามเย็น ยามเย็นในต่างแดนค่ะพี่น้องจ้ายามเย็นในต่างแดนค่ะ ยามเย็นในต่างแดนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไม่เหงาไม่ได้เศร้า เพราะว่ามีที่ให้ทำสวนนะคะ ก็เหมือนอยู่บ้านเราแต่ต่างกันแค่อากาศเย็นนะ ยายแก้วก็มีพี่น้องอยู่ที่นี่ ยายแก้วไม่เหงาไม่เศร้า เนาะมีเยอะ โอเคนะคะ7วินาที ยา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 โอเคค่ะ จุ๊บจุ๊บนะคะ ว้าว เคซี่ เคซี่ ฮัลโหล
Was?
เค ซี่
Ah, und?
ยาเคซี่
Wie heißt er?
เคซี่
Was?
เคซี่
Crazy.
<laughs> ฮัลโหล come here come here
Crazy. Oh, über unser Acker, du. <laughs>
<laughs> ฮัลโหล โอ้ย my god <laughs>
Nein, nein, nein.
นาย Aber jetzt kein Problem. Nicht zusammen. โอ้ปีปี
Ah.
โอ้มึงแต่ปีปีมึงเหี่ยวติมึงเหี่ยวมึงเหี่ยวอีหามึง โอเคนะคะ สนุกสนานกิฟกราฟจ้าจุ๊บจุ๊บ